สวัสดีครับพี่น้อง นี่ลุยกันแล้วใช่ไหมครับคุณแม่ต้อมพี่น้อง <laughs> ไปเลยไปเลย รถใหม่นี่ลุยรถใหม่นี่ลุยครับ รถลุยของแท้นี่พี่น้อง <laughs> โอ้ยของแท้พี่น้องของแท้ เขาซื้อมาไอ้มาขี่นะพี่น้องน้ำบ้านสวนนี่แหละมันจะขี่ง่ายเนาะเราไปง่ายมากไง เป็น 4 wheel off road นะครับผม กำลังอยู่ครับยายต้อมพี่น้อง กำลังจะมารับคุณแม่ต้อมนะครับ <laughs> ของแท้ของแท้ <laughs> รถขี่วันรถขี่วันพี่น้องรถขี่วัน <laughs> ไปรอมึงได้หอม <laughs> ของแท้ของแท้พี่น้อง ฮะเออมาได้ขี้เจ้าเลยนี่ ควายลง โอ้โชคมันนิ่มสุดละ <laughs> นี่รุยแกมารับคุณแม่ต้อมครับพี่น้อง <laughs> โอ้จีนจีนพ่อขอปาก เด็กด่าเคยเห็นอยู่บ่ เคยเห็นอยู่บ่ เคยเห็นอยู่บ่นี่ <laughs> นี่รุยชี้มาคุณยายพี่น้อง แล้วเราไปไหน มารับคุณยายนะครับมารับคุณยาย <laughs> คุณเขาขี่รถมาครับแม่ อยู่ได้ขี่รถมาครับ
ที่รถนั่นหมอมาทำแม่
เออ <laughs> ขี่ขึ้นกันแท้อะไรตัวนี้
นี่นะ
ไหวสบาย
เอา
ขี่เปลี่ยนกันแท้ยังไงกันเลยนี่
เขาคือพ่อเฮ็ดมาฮะ นี่โตตัวนี้
แต่ว่าสุดบ่ได้ปานใดเด้อ <laughs> ต้องเป็นสุดใหม่เด้อ
ไงไรทาล่ะ
<laughs>
ไม่หยัง
เด็กดัก โอ้ยเด็กดักเอามาแมว
เขาสิขี่รถน่ะ
ขึ้นข้างหลังก่อนแม่
60,000 เขาบอกว่าไป
<laughs> หัวไปก่อนละ
ใจมัน เดี๋ยวมีบอก
เออ
ซ่อนบ่บาน ได้ถือกระตาไว้ หมอตัวนี้ ตั้งข้าวหมอ
นั่งใส่อะไรไหมเออนั่งข้างๆก็ได้ เออ ระวังรอดมันจะเสียรอดผ่านเออนั่งใส่ มามาแม่แม่แม่นี่มาเอามา ไปแล้ว เดี๋ยวขี่ไปไทยกันเลยยาย
ไปไป
ขี่น้ำไทยเลย
เนี่ยหาจะแม่
<laughs> เออหัวควน โอ้ยตายละคุณแม่เราหัวอย่างเดียวเลยพี่น้องหัวอย่างเดียว เรามา
ก็หาดใหญ่
คุณนายเป็น <laughs> ไฟลุยครับรถใหม่พี่น้อง รถใหม่นี่ลุยนะครับผมนี่ลุยชาแนลนะครับรถลุยของแท้ ระวังน้ำเด้อมันดีดเด้อ สายลุยของแท้เราก็ต้องใช้กับถนนแบบนี้นะครับผม ใช้กับถนนนั่นนี่แหละ รีวิวรถนี้ลุยนะรถใหม่ลุยนะครับผมสายลุยของแท้นะ สายลุยของแท้พี่น้อง สวัสดีวันเข้าพรรษาเอ้ยวันออกพรรษาพี่น้องครับมื้อแรงจุดบังโพง มื้อแรงจุดบังกะโพงครับ นี่พี่น้องเอ้ยทางไปบ้านกัน ทางมาบ้านสวนก็ประมาณนี้ครับผมเพิ่นก็เลยเนาะซื้อรถ ออกรถ แบบนี้เนาะมาใส่งานแล้วก็ เพิ่นก็ไปสะดวกมาง่ายกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเจยุ้ย จะได้ไปไหนมาไหนสะดวกครับผมไปของงัวก็ง่ายเนาะ จังน้อยก็สิขี่แข่งกันก็วิบากของผัวได้บัด <laughs> ทางก็เป็นขรุขระนะครับผมทางเป็นหลุมเป็นบ่อทางมาบ้านสวน เสียลุยของแท้ไปแล้วรถลุยของแท้เลยรถลุยเลยรถลุย <laughs>
หัวลงแบบนี้โดนหนักหัวลง
นะ
ขอลองทำแม่
ฮะ
เนี่ย
60,000 60,000
เพื่อน
เอ้า มันผูแพงหัวอันแสนต้องแสนเลย
60,000ครับ
อ้าว
ห้วยถอยไม่น่าเสียถอยหลังนะ
เออ
มันดีได้ไม่เสียถอยหลัง
โอ้
<laughs>
ไอ้ปลาเขาเขาจะสิมุน
เออ
มันห่อนแล้วเครื่องมันห่อน
อ๋อ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ไปกินข้าวแล้วไปโรงเรียนลูก
คืนก็หลายหลากคืน
เครื่องนี้จะสูบ
มีหอดสลิงมีหอดสลิงลากรถ
โมโหว่าจะสูบระวังมันดาบนะลูก
มันบ่ได้แพงนะมันขันบักใหญ่เนาะ มันเสืออยู่ว่ามีหอดสลิงลาก
Extreme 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 ครับสายลุย
200แล้ว
ก็มีสลิง
มันเกียร์ถอยหลังไหนความเนาะมันเกียร์ผมมีเกียร์ถอยหลัง
ขี่ลงไปบนสวนบนนี้
เอาไปย่าล่องอ่ะ
ขี่โค้งลงไปได้รถแล้ว
ไปหัวแล้วนะ
มาไอ้บ้าครับ
เออโบ <laughs> สิฟ้าครับ
ไปกินข้าวเลยลูก
หนูเคยครับ
เพชรที่เขาไม่เพชร
ไม่นะไปกินข้าวกันไปนี่
มาเร็วไปข้าวเร็ว โอเคพี่น้องเห็นครับผม
ไอ้ย่าตามเขากันนะ
ตามจิตคุณนิรุยครับผมขับรถใหม่นะฮะ
เร็วยายต่อมา
ย่าตามเขากันนะ
<laughs> แบบคุณแม่อยู่วัด <laughs> โอเคพี่น้องจบไปด้วยน้องมังกี้ละ
เดี๋ยวย่าตามสิหด
ปิดคลิปให้พ่อหน่อย สำหรับคลิปนี้
คลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ได้ ได้ผมร้านจ้ะมากี่ชาแนล
โอ้ยเอา เอาแว่นเลย
เอาคือบน
โอเคพี่น้องเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ